แจกเครื่องมือเทคนิคเทพสแกนเหรียญมีมก่อนพุ่ง EP สี่ เทคนิคเทพสแกนเหรียญพุ่งทำกำไรจริง สังเกต volume เปิด pump dot fun เลือก Live News เหรียญไหนมียอด volume สองศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ โซล ใน ห้าสิบห้า นาที น่าจับตา ดูจำนวน holder Buyer เข้าเบอร์ได้ดูคนซื้อ Wallet จำนวนมากบ่อย กราฟสวยเข้าไวออกไว เข้าเหรียญในช่วงกราฟขึ้นรอบแรกอย่าเข้าหลัง peak กำไร ยี่สิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ออกก่อนเหรียญล้ม เช็ค C A Token จริงหรือปลอม ใช้ Solscan ดูว่า dev เคย run เหรียญหรือยังมี L P Lock ไหม ถ้าไม่มี L P Lock มี Miner Limited หลีกเลี่ยง